มาแล้วนะครับ เจ้าตัว Stepwagon รถ เอ็ม พี วี ของ Honda ที่ห่างหายไปนานจากตลาดบ้านเรากลับมาแล้ว ในราคาค่าตัวที่คาดกันว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบวกบวกๆนะ ว่าจะเป็น เจ็ด เท่าไหร่ แข่งแน่นอนกับเจ้าตัว Nissan SERENA นี่ทำราคามาดีมาก ๆ เราไปสัมภาษณ์ผู้บริหารที่ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ เขายืนยันว่าเจ้าตัว Honda Stepwagon ตัวนี้คือรถที่เขาจะต้องทำราคาให้ดีที่สุด ขอกำไรน้อยที่สุดเพื่อให้แข่งขันกับตลาดได้ ในวันนั้นเรายังคิดว่าจะทำราคาออกมาได้ระดับไหน แต่ในวันนี้ที่เราทราบมาทำได้จริง ๆ ตัวนี้ภาษีนำเข้าแพงกว่า Serena อีกนะ นี่ภาษีที่ไม่ใช่ อี วี นะครับ แต่เป็นภาษีไฮบริดนี่คันนี้เข้ามาต้นทุนภาษีต่างกันแต่กดราคามาให้ได้เหมือนกัน นั่นคือความจริงจังและความตรงไปตรงมาของประธาน Honda ที่พูดกับเราในวันนั้นว่าจะทำราคาให้ดีที่สุดทำราคาให้ถูกที่สุดและแข่งขันได้ วันนี้เราเห็นแล้วเจ้าตัว Honda Stepwagon ตัวนี้ เป็นรถ เอ็ม พี วี สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ประตูสไลด์ สอง ข้าง ในวันนี้ทาง Honda นอกจากราคาที่คาดกันว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบวกนิดหน่อย ยังมีของแถมไม่ว่าจะเป็นกล้องวิดีโอนะครับ สติ๊กเกอร์ลายเท้าสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ตรงไหน โลโก้ Honda Dog นะครับ โลโก้ลายเท้าสัตว์เลี้ยง และยังมีบัตรน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาท ถ้าคุณจองสิทธิ์ที่จะซื้อเจ้าตัว Stepwagon ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ และรับรถนะครับ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเก้า นะอ้าวนั่นหมายความว่าเปิดตัวไตรมาสแรกปีหน้าแน่นอน นี่เขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพราะราคายังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ เราทราบมาว่าราคาอยู่ใน rate นั้นนะครับ มาดูว่ารูปร่างของเขาเป็นอย่างไรในสเปคบ้านเราเป็นอย่างไร เราพาชมสเปคนอกไปแล้วมาดูสเปคบ้านเรานี่ Daytime Running ไฟ แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสู่อัตโนมัติมีมาให้คุณอยู่แล้วนะครับ ดีไซน์ grille ด้านนี้สวยนะ ตัวเนี้ยเออ grille กระจังตัวนี้ใช้ได้เว้ยเฮ้ยโลโก้ตัว H แบบนี้นะครับ Stepwagon แบบนี้ เซ็นเซอร์หน้ามากล้องมองรอบคัน มาหรือเปล่า เอ๊ะ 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 ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มา อ้าว แปลกตานะ เดี๋ยวไปดูว่าอะไรหายไปบ้าง แต่ Adaptive Cruise Control เข้ามา และมาในเวอร์ชั่นที่ถึงจุดหยุดนิ่งด้วย และตามรถคันหน้าในความเร็วต่ำด้วย อันเนี้ยยอมรับว่าให้มาดี แต่กล้องหายไปไหนวะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างว่าอะไรหายไปอีกนะครับ ล้อยางสเปคเดียวกับที่ญี่ปุ่นนะครับ ล้อยางสเปคเดียวกันเลยนะ ไม่ได้มีปัญหาลายล้อก็เป็นแบบนี้ขอบ สิบหก นะครับ สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก หนาๆหน่อย เน้นนุ่มแน่นอน เน้นประหยัดแน่นอนขอบนี้ body สีนี้เต็มๆนะ และนั่นว่าแล้ว blind spot หายไป เสียดาย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไม่มีแปลว่าให้กล้องหลังแต่เพียงอย่างเดียว ขี้เหร่ไปหน่อยใน option นี้มันควรจะมีนะครับ กล้องอย่างน้อยๆ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาต้องมา แต่เนี่ยไม่มี สู้เซเรนาไม่ได้ละ หนึ่งช็อตนะ แต่เครื่องยนต์ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรไฮบริดนะ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่และเป็นไฮบริดตัวใหม่ด้วย อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ยี่สิบห้า กิโลลิตร มีให้คุณเห็นแน่นอนตัวนี้ ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานพละกำลัง สองร้อย กว่าแรงม้าแน่นอน ถ้าเป็นเครื่องยนต์สเปคเดียวกับ Accord สามร้อย กว่านิวตันเมตร พละกำลังเหลือเฟือ ถ้ามองในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองการใช้งานไฮบริดวิ่งระยะทางไกลประหยัด แต่ถ้าในเมือง e-power ประหยัดกว่า ต้องมาดูกันนะครับว่าคุณใช้งานในแบบไหน Serena ก็มีจุดเด่นของเขา ตัว Step Wagon ก็มีจุดเด่นของเขา ถ้าคุณวิ่งทางไกลบ่อยๆ e-power สู้เขาไม่ได้นะครับ ต้องมาอยู่ที่ไฮบริด แต่ถ้าติดในเมืองบ่อยๆ อยู่ในเมืองเป็นหลัก e-power ดีกว่า แต่ที่จะมาตัดสินอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานภายในห้องโดยสาร ถือว่าใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเป็น Serena วัสดุอุปกรณ์ของ Serena ด้อยกว่า เจ้าตัวนี้ให้มาเป็นหนังที่ดี ต้องยอมรับว่า Step Wagon ดีกว่า Serena เดี๋ยวเราจะพาไปชม Serena ว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างที่เราบอกหรือเปล่า แต่ในขณะที่ในเรื่องของพื้นที่ภายในรถเองความกว้างขวางของ cabin Step Wagon ได้เปรียบ ฟังก์ชันเลื่อนเหมือนกันทุกประการนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็น manual ทั้งสิ้นนะครับ และ มีรองน่องรองขา มีมาให้ อันนี้เหมือนกับเจ้าตัว Serena เช่นเดียวกันนะ ดีนะ ดีใช้ได้ ไม่สงสัยความนั่งสบายนะครับของเบาะของเจ้าตัว Step Wagon เนี่ยทำมาดีนะครับ แล้วก็สไลด์ข้างๆได้ด้วย ห่างกันได้ด้วย เพราะเจ้าเนี่ยเป็นตัว captain seat นะครับ มี armrest มานะครับ นี่มี armrest มา นั่งสบาย มี มือนะครับ อ่ะนะครับ เนี่ย มันสบาย แต่ว่ารถในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นรถ Serena นะครับ หรือว่า เจ้าตัว Step Wagon น่าเสียดายไม่มีไฟฟ้า ไม่สามารถที่จะปรับด้วยไฟฟ้าได้ ตรงนี้น่าเสียดายนะครับ แต่นี่ให้มา นี่ที่วางแบบนี้ง่ายนะครับในการใช้งานอันนี้แต่จะติดแอบสูงไปหน่อยหนึ่งนะครับเวลาใช้งานมันจะชันชันมือ ไม่ว่าคุณจะตั้งของนะครับจะถาดข้าวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันสูงเกินไป อันนี้เซเรน่าก็เป็นเจ้าตัว Step Wagon ก็เป็นนะครับแต่ฟังก์ชันดีฟังก์ชันดีนะประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเขานั่งสบายไหมถ้าตัวเนื้อเบาะนะครับนั่งเทียบกันกับเซเรน่าเดี๋ยวเราจะพาไปเซเรน่าตัวเนื้อเบาะเนี่ยเจ้าตัวนี้นั่งดีกว่านะเนี่ย นั่งแล้วมันสบายกว่าแต่แคบเท่ากันนะเบาะมันแคบเท่ากันแต่ความนุ่มของเบาะนะครับในตัวเซเรน่ามันจะมีความแข็งมากกว่านะครับ คุณก็โอเคนะครับปิดเป็นไฟฟ้าอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาและจุดเด่นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เจ้าตัว Step Wagon โดดเด่นมากกว่า Serena ก็คือในเรื่องของการพับเบาะแถวที่สามนี่คือเขาพับเบาะราบในขณะที่ Serena ไม่สามารถที่จะพับเบาะราบไปกับตัวพื้นห้องโดยสารได้เดี๋ยวไปชมกันนะครับในส่วนของ Serena และนี่มันดึงง่ายนะครับเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงอึด นะครับนี่คือ พับเบาะขึ้นมาแล้วนะครับแถวสามนั่งดีนั่งได้เลยและเวลาถ้าคุณจะใช้เบาะแถวสามนี่เห็นไหม มีหลุมตรงนี้เลยใส่ของได้โคตรดีเก็บสัมภาระโคตรดีมี ยู เอส บี ซี ให้คุณด้วยในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังนะครับนี่คือพระเอกนะครับของเจ้าตัว Step Wagon คือการพับเบาะแถวสามยังไม่มีใครสู้เขาได้ในตลาดนี้ยกเว้นความเป็นเกียร์คานิวัลแข่งได้นอกนั้นยังไม่เห็นใครที่แข่งกับเขาได้นี่เห็นนะถ้าเราตั้งเบาะแล้ว มีหลุมมีที่เก็บสัมภาระถ้า Serena พับเบาะมันกระเดิดมีที่เก็บสัมภาระสู้เขาไม่ได้และในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังสิ่งอำนวยความสะดวกในตัวของเจ้าตัว Step Wagon ดีกว่านะนี่ไฟฟ้าให้คุณนะครับ ไฟฟ้ามานะ ด้านหลังนะครับ นี่นี่คือเขาแถมนะ ตัวโลโก้ไอตัวสติกเกอร์ตัวนี้เขาแถมถ้าคุณจองในงานครับ Spada เป็นรุ่นนะครับ อี เอช อี วี ให้เห็นว่าเป็นไฮบริดนะและเป็นไฮบริดตัวเต็มด้วยอีกหนึ่งจุดที่ ผมว่า Step Wagon สู้ Serena ไม่ได้คือการเปิดฝาท้าย Serena เปิดฝาท้ายได้สองแบบนะครับเปิดเฉพาะกระจกได้เปิดทั้งฝาทั้งบานได้ในขณะที่ Spada ตัว Step Wagon นี้เปิดได้แค่ ฝาท้ายอย่างเดียว มีดีมีด้อยนะครับสองคันนี้นะระหว่างเจ้าตัว Serena กับเจ้าตัว Step Wagon ราคาบวกกันเลยเบียดกันเลยต่างกัน หนึ่งแสน บาทแล้วแต่แฟนๆว่าจะชอบแบบไหนจะชอบขุมพลังแบบ e-power หรือจะชอบขุมพลังในแบบ Hybrid ไปดูในฟังก์ชันบริเวณคนขับดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนั่งเป็นอย่างไร นะครับ ดีไซน์ในความเป็น Step Wagon ดูดีไซน์ทั้งพวงมาลัยทั้งหน้าจอต่างๆนะครับ ทันสมัยกว่า เนียบงานดีไม่แย่ มีเฮ้ยมีคำว่า Step Wagon เล็กๆ ตรงนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยอ่าโอเค ออโต้สี่บานให้มาดีนะครับ มาเนี่ยขึ้นง่ายนี่คือจุดเด่นของรถในกลุ่ม เอ็ม พี วี กลุ่มนี้คือ คุณไม่ต้องก้าวโดดขึ้นไป ตำแหน่งของเบาะจะอยู่บริเวณสะโพกของคนขับพอดีนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่ขึ้นก็ดีนะครับ หรือว่าเราเองขึ้นก็ง่าย เห็นไหมเวลาก้าวเข้ามา มันก้าวเข้ามาได้เลยนะครับ มันไม่ต้องปีนรถขึ้นมา ในขณะที่ตัวพื้นรถเองก็ไม่ได้ต่ำมากมาย แต่ดีไซน์เบาะออกมาได้ดีมากพวงมาลัยเป็นแบบฟังก์ชันแบบ สอง ก้านนี้นะ ด้านขวา Adaptive Cruise Control ด้านซ้ายเป็นควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงทั้งหมดนะ อันนี้ไม่มีปัญหาหน้าจอมาตรวัดนะครับ ขนาดใหญ่อยู่แล้วนะ หน้าจอลอยตัวนะ อันนี้รถจากญี่ปุ่นก็เป็นทรงนี้ไม่ต้องน้อยใจนะบ้านเราอย่างที่เคยพาท่านผู้ชมรีวิวนะครับ นี่ช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์แต่ว่ามันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นิดนึงนะ โอเค ไม่มีปัญหา นี่ปิดได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะดีไซน์สวยเห็นไหมดีไซน์ดีเลย ทุกอย่างดันมาอยู่ในแดชบอร์ดด้านหน้าหมด และตรงนี้แม่กดเข้าไปนึกว่า soft แข็งแต่ทำ texture ให้เหมือน soft นะครับดูดีดูดีนะแต่ทำดูดีเลย แล้วมีสติกเกอร์ลายแมวด้วยเท้าแมวเท้าหมาเนี่ยน่ารักมากเลยโอ้ยซื้อเฉพาะสติกเกอร์นี้ไปได้แบบวันนี้โคตรชอบ ที่วางของนะครับ และให้ความละเอียดคืออะไรครับ เป็นแบบหนืดหนืดด้วยนะครับ วางของจะได้ไม่ลื่น อันนี้ให้มาเห็นนะ รถญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญในรายละเอียดพวกนี้ที่ดีนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ดีมากนะโอ้ดีว่ะชอบลายแมวมาก เก๊ะนะครับโหใหญ่ว่ะ เก๊ะเบ้อเร่อเลย เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้วโหมด Econ นะครับในการขับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ แอร์แยกอิสระซ้ายขวา ตรงนี้เป็นแอร์ บางสิ่งบางอย่างยัง control อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งดีซึ่งผมชอบอันนี้ชอบในฟังก์ชันนี้แล้วดูตำแหน่งการนั่งมันพอดีเลยเหมือนรถยนต์นั่งเลยนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี มาให้นะครับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ไม่มีปัญหา Power Outlet อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำอีกตัวนะจ๊ะ ไม่ได้กิเรนะจ๊ะ นี่นะครับ ที่วางของแต่ยังไม่มี Wireless Charge อันนี้น่าเสียดาย ที่วางของตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ไงนะตัวนี้เป็นที่ใส่ของที่ใส่วางอะไรก็วางไปเขาถึงมาที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับ และมีที่วางแก้วน้ำด้านขวานี้อีกหนึ่งจุดนะครับ มีที่วางแก้วน้ำสามจุดเลยด้านหน้า โอเคมากๆ มีสวิตช์ในการเปิดปิดประตูที่บริเวณด้านขวานี้นะ คอนโซลหน้าด้านนี้ สบายๆ ฟังก์ชันออกมาเต็มอยู่แล้วนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ยังไม่เป็นแบบออโต้นี่ไฟนะครับ ให้ไฟเป็น แอล อี ดี มา แต่ชอบคือนี่บานนี้ขนาดใหญ่ โคตรชอบเลยนะครับ ไฟมีมาให้นะ นี่นะครับ มีมาให้ เวลาผมไปที่ญี่ปุ่นนะครับ เวลาเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วต้องเช่ารถขับเองเนี่ย เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกแรก ๆ ของผมเลยนะครับ เพราะหนึ่งในเรื่องของ body รถ สองคือในเรื่องของการพับเบาะเพื่อจะใส่กระเป๋าเดินทางได้ เจ้าตัว Step Wagon เนี่ยเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยนะ อันเนี้ยเหมาะกับการขนของ ขนคนด้วยขนของได้ปะเดี๋ยวเราไปดูกันในตัว Serena กันเลยดีกว่า วันนี้เปรียบมวยกันแบบพาชมกันเห็นๆโดยคร่าวๆว่าจุดเด่นจุดอ่อนของแต่ละคันเป็นอย่างไร เพราะเราขับมาแล้วทั้ง สอง รุ่น อันนี้ขับที่ญี่ปุ่นมาแล้ว ที่ Serena ขับที่ประเทศไทยมาแล้วนะครับ ไปดูกันเพราะราคาเบียดกันนิดเดียว แฟนๆต้องดูว่าจะเลือกอะไรครับผมมาผมช่วยให้ข้อมูลครับผมไปเจอกัน Serena ครับ และก่อนที่เราจะไป Serena นะครับไปเปรียบมวยกันนะ อย่าลืมครับ ถ้าอยากได้รถใหม่ในงานมหกรรมยานยนต์นี้นะครับ อย่าลืมแวะไปที่บูธ KLeasing นะ เพราะวันนี้นะครับ KLeasing เขาจัดหนักจัดโปรแรงนะครับ KLeasing จัดเต็มแอดไลน์ก็ลุ้น iPhone ออกรถก็รับกระเป๋าเดินทางยกเซ็ตมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับผม โดยโปรแอดไลน์ลุ้น iPhone นะครับ เพียงแค่คุณแอดไลน์ KLeasing Official นะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ไปถึง สามสิบ เมษายนนะครับลุ้น iPhone สิบเจ็ด รวม หก เครื่องนะครับ มูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทครับ และรับทันทีต่อแรกนะครับ ที่บูธ KLeasing นะครับ กระเป๋าเดินทางไซส์ สิบสาม นิ้วมูลค่า สองพัน บาท เมื่อสมัครสินเชื่อด้วยตนเองผ่าน Digital Self Apply นะครับ และได้รับอนุมัติเบื้องต้น พร้อมแอดไลน์ KLeasing Official ครับ และหากสินเชื่อได้รับการอนุมัตินะครับ และเกิดเป็นสัญญาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ รับไปเลยครับ กระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบสอง นิ้วมูลค่า สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท นั่นคือต่อที่ สอง ครับ และรับเพิ่มต่อที่ สาม นะ กับกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบหก นิ้วมูลค่า แปดพัน บาท เมื่อสมัครประกันคุ้มครองสินเชื่อนะครับ หรือ Credit Shield ครับผม และใครที่ออกรถปีนี้ในงานมอเตอร์โชว์นะ อย่าลืมครับ แวะบูธ KLeasing ครับ โปรโมชั่นเต็มๆ แรงๆ มีเพียบเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าใครยังไม่ชัวร์นะว่าสินเชื่อของคุณจะได้รับวงเงินเท่าไหร่นะ เช็คให้แน่ใจครับ มานี่เลยครับ KLeasing เขาเปิดแพลตฟอร์มใหม่นะครับ เค โอ เค เช็คก่อนโอเคก่อน รู้วงเงินก่อนออกรถไม่ต้องลุ้นนะครับ ทราบผลวงเงินที่แท้จริงพร้อมออกรถตามศักยภาพการผ่อนชำระครับ ซึ่งช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกและออกรถได้จริงตามกำลังของตนเองนะครับ โดยวงเงินที่ได้รับอนุมัติสามารถนำไปยื่นขอจองรถได้กับทุกแบรนด์กับดีลเลอร์ทั่วประเทศนะครับ เค โอ เค Search เลยครับ และที่สำคัญครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นี่ครับ มาเจอกับคู่แข่งของเจ้าตัว Step Wagon เลย Nissan SERENA ในตัว ซี ยี่สิบแปด ตัวนี้ เทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะ เป็นเทคโนโลยี e-power เครื่องยนต์ปั่นไฟและวิ่งด้วยไฟฟ้า feeling ของการขับ feeling ของความเป็นไฟฟ้าเจ้าตัวนี้ไม่ได้ขี้เหร่ถ้าเทียบกับ Step Wagon ที่เป็นไฮบริด Step Wagon ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะ ตัวนั้นก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ถ้าขับจริง ๆ แล้วเนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ยตัว Step Wagon เสถียรมากกว่า เจ้าตัวนี้ยังออกแบบเรียกว่าโหลดโหลดเครื่องยนต์หน่อย มาดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน เพราะราคาค่าตัวเขาแตกต่างกันนิดเดียว diff กันนิดเดียว ตัวนี้ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาท ในขณะที่เจ้าตัว Step Wagon ของ Honda เนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดน่าจะ หนึ่งจุดเจ็ดหกเก้า หรือเปล่า แต่ต่างกันก็อยู่ในเรือนแสนเหมือนกันล้อและยางเหมือนกันนะ ไม่มีปัญหามาดูฟังก์ชันหลักๆ ของเขาที่ผมเรียนให้ทราบ นี่ประตูสไลด์เหมือนกัน เจอกันที่ไซส์ของเบาะ เจอกันที่วัสดุของเบาะ วัสดุของเบาะเนี่ยตัว Step Wagon ดีกว่า เบาะนี้ของตัว Serena ยังดูหรูไม่เท่า ไม่มีรองน่องมาให้ แต่ Serena ได้อะไรมา ได้กล้องรอบคันมา Step Wagon ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มี blind spot ขณะที่ Serena ก็มี blind spot ตัว Step Wagon ให้แค่กล้องหลังอย่างเดียว แต่ Serena กล้องรอบคัน option มาดีกว่าในเรื่องของระบบการช่วยขับระบบความปลอดภัย Adaptive Cruise Control เหมือนกันเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาเหมือนกันตรงจุดนั้นไม่ว่ากันแต่ถ้าฟังก์ชันที่เห็นในแบบนี้ Serena ได้เปรียบกว่าเพราะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัว Blind Spot มีมาให้ แต่พ่ายแพ้ที่เบาะพ่ายแพ้ที่ความเนียบของงาน ความนุ่มของเบาะ แต่ฟังก์ชันใช้งานเหมือนกันนะครับ การเลื่อนเข้าเลื่อนออกของเบาะเหมือนกัน ความง่ายในการก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารง่ายเหมือนกัน ผู้ใหญ่เข้าสบายเหมือนกัน นี่คือจุดเด่นและจุดด้อยของทั้ง Serena และ Step Wagon และอีกหนึ่งจุดของ Serena ที่ได้เปรียบคือในเรื่องของม่านบังแดด มีม่านบังแดดให้ในตำแหน่งของผู้โดยสารตอน สอง และตอน สาม อันนี้ถือว่าดีดีกว่าเจ้าตัว Step Wagon นะครับ ว่ากันไปว่ากันไป มีเด่นมีด้อยนะครับ เป็นสไลด์ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่เจ้าตัว Serena เตะเปิดประตูได้นะครับ ในขณะที่ Step Wagon ไม่มีฟังก์ชันนี้ option บางอย่าง Serena ดีกว่า จุดเด่นอีกหนึ่งจุดของ Serena คือคุณสามารถที่จะเปิดฝาด้านท้ายใน สอง ระดับได้ด้วยกัน คุณสามารถที่จะเปิดในส่วนของกระจกนี้ได้นะครับ อันนี้สะดวกสำหรับการขนของเข้าๆออกๆในพื้นที่เล็กๆนะครับ ในพื้นที่แคบๆ เวลาถอยมาแล้วติดกำแพง การเปิดเฉพาะแค่กระจกนี้ได้เปรียบมากๆ แต่มันไม่มีไฟฟ้าไง ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าในส่วนของตัวกระจกนี้ เปิดต้องเปิดทั้งบานแบบนี้ ดังนั้นความได้เปรียบอยู่ที่ Serena ในเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของการเปิดประตูด้านหลังอันนี้แล้วแต่การใช้งานนะว่าเลือกอย่างไร แต่นี่คืออีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ระหว่าง Serena และ Stepwagon Serena เบาะแถวที่ สาม นั่งสบายไหมนั่งสบาย พื้นที่การใช้งานดีไหมดี แต่เวลาพับเบาะแล้วมันเป็นการแขวน พอเป็นการแขวนเนี่ยคุณเสียพื้นที่ในการเก็บสัมภาระระดับหนึ่ง อันนี้ระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเบาะลง พื้นที่เก็บสัมภาระของ Serena ก็น้อยกว่าเจ้าตัว Stepwagon เพราะ Stepwagon มีหลุมอยู่ด้านล่าง ตรงจุดนี้ต้องแล้วแต่แฟนๆแล้วครับว่าถ้าความได้เปรียบการพับเบาะแถว สาม นะ Stepwagon ได้เปรียบ ไม่มีใครในตลาดรถระดับเดียวกันที่พับเบาะได้ดีเท่า Stepwagon นอกจากเจ้าตัว Kia Carnival ที่ดีไซน์ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ สามารถที่จะมีหลุมเวลาคุณตั้งเบาะแถวสามมาได้ แล้วยังมีที่เก็บสัมภาระได้อยู่ นอกนั้นสู้เขาไม่ได้ ก็ต้องยอมรับว่านี่คือดีไซน์ที่ดีที่สุดของรถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง อันนี้ก็ต้องยอมเขาเก่งมากๆในความเป็น Honda Stepwagon แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูครับว่าการใช้งานของเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า การใช้งานของเราต้องการการเก็บสัมภาระในแบบนั้นหรือเปล่า เราจะเน้นการนั่งเบาะแขวนแบบนี้มีข้อดีหรือเปล่า มีข้อดีคือในเรื่องของความหนาของตัวเบาะ การนั่งสบาย ความสบายของตัวเบาะตัวนี้ดีกว่า Stepwagon ในตำแหน่งเบาะแถวที่ สาม แต่ถ้าดูภาพรวมนะครับ ความสบายของเบาะในตำแหน่งแถว สอง การเลื่อนต่างๆนะครับ เบาะรองนั่งต่างๆ ก็ต้องยอมรับว่า Stepwagon ได้เปรียบมากกว่า แล้วแต่การใช้งานของแฟนๆครับว่าจะใช้งานในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้านี้เป็นอย่างไร option ที่ใส่เข้ามาเป็นอย่างไรและดีไซน์เขาล่ะ สู้กันได้หรือเปล่า ต่างกันแสนหนึ่งแน่ๆนะครับมาดูกัน ดีไซน์นะครับด้านหน้าของเจ้าตัว Serena นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมชอบนะครับในเรื่องของการนั่งนะ การก้าวเข้ามาง่ายเท่ากันนะครับ การก้าวเข้ามาง่ายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Stepwagon หรือ Serena แต่ Serena ได้เปรียบคือในเรื่องของความหลากหลายของช่องใส่ของตัว Stepwagon ไม่ได้มีความหลากหลายแบบนี้ นี่มันมีร่องมันมีหลืบลึกลงไปมีช่องใส่ของตรงนี้ ตรงจุดนี้ผมว่าคนไทยชอบในเรื่องของการใช้งานแบบนี้ลูกจุกจิก Serena ได้เปรียบ ที่วางแก้วน้ำนะครับ Serena มาเป็นหลุมแบบนี้ ในขณะที่ Stepwagon เป็นช่องนะครับหลบได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามจุดดีจุดเด่นต่างกัน ในความเป็นหลุมแบบนี้น้ำมันจะไม่หยด เวลาคุณใส่พวกกาแฟเย็นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยน้ำมันจะไม่หยดลง ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารหรือหยดลงเข่าเรา ในขณะที่ Stepwagon จะหยดตรงจุดนี้แล้วแต่การใช้งาน แต่เจ้าตัวหลุมนี้จุดอ่อนก็คือคุณต้องทำความสะอาดเยอะหน่อย เพราะมันเป็นหลุมมันเก็บรายละเอียดของน้ำมันเก็บรายละเอียดของฝุ่นไว้เยอะ อันนี้แล้วแต่ฟังก์ชันใช้งานแล้วว่าคุณจะชอบในแบบไหน จอ จอมาตรวัด จอกลางนะครับ จอลอยตัวแบบนี้นะ Serena ได้เปรียบกว่าทันสมัยมากกว่า ความใหญ่ของจอมาตรวัด ความใหญ่ของจอกลาง Serena ได้เปรียบและทันสมัยมากกว่า ว่ากันไป แอร์แยกอิสระซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ดีไซน์แล้วแต่ความชอบแล้วล่ะว่าดีไซน์ถ้าชอบแบบเรียบๆเป็นแบบ piano black แบบนี้ Serena ได้เปรียบ ถ้าชอบแบบเป็นฟังก์ชันเป็นปุ่มต่างๆ ง่ายต่อการใช้งานเจ้าตัว Step Wagon ได้เปรียบ นี่เป็นวิทยุวิทยุนะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ อันนี้ได้เปรียบ เห็นไหมหลุมนะครับ หลุมของช่องวางแก้วน้ำนะครับ เก๊ะต่างๆ ให้มาดีคือดีไซน์พวกนี้ผมว่าตัวแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยสู้กันได้ แตกต่างกันที่ตรงนี้ละ ถ้าเข้ามาแล้วดูทันสมัยมากกว่า ผมให้เจ้าตัว Serena ดูแล้วทันสมัยมากกว่า แต่ฟังก์ชันการใช้งานแล้วแต่ความชอบแต่ละท่านเนี่ยที่ใส่ของตรงนี้นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะครับ มีมาให้ครบนะ อันนี้ก็โอเคนะที่วางของตรงนี้ คือเวลานั่งแล้วเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับ ในเรื่องของสรีระในเรื่องของการวางมือต่างๆ อันนี้ไม่แย่อยู่ที่ความคุ้นเคยนะครับ แต่จุดเด่นอีกหนึ่งจุดกระจกมองหลังเป็นกล้องได้ด้วย ในขณะที่ เจ้าตัว Step Wagon กระจกมองหลังมันเป็นแค่กระจกเงาธรรมดานะครับ ปรับแสงไม่ได้ออโต้ด้วย อันนี้ทาง Serena กินขาดม่านขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ Serena จะมีลายฉลุแบบนี้ ลายฉลุแบบนี้ดีนะ เวลามันบังสายตาลงมาเนี่ยมันจะดูไม่แน่นจะดูไม่ทึบ อันนี้จะทำให้ทัศนวิสัยในการขับดีกว่า อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความคุ้นเคยด้วยแต่ผมชอบในเรื่องของม่านบังแดดที่เป็นแบบนี้ ถ้าพูดในเรื่องของการใช้งาน ถ้าพูดกันในเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์นะ เทคโนโลยี e-power กับ Hybrid e-power ของ Nissan เนี่ย ถ้าอยู่ในเมืองประหยัดกว่า วิ่งติดๆเนี่ย e-power ดีกว่า แต่ถ้าวิ่งไกลวิ่งความเร็วสูงระหว่างเมืองยาวๆ Hybrid ของ Honda ดีกว่า แล้วแต่การใช้งานแต่อย่างไรก็ตามการใช้งานเฉลี่ยอัตราน้ำมันเฉลี่ยนะ การสิ้นเปลืองเนี่ยภาพรวมแล้วผมให้เจ้าตัว Honda มากกว่า ดีกว่านะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันโดยรวม เจ้าตัว Step Wagon ดีกว่า แต่อย่างไรก็ตามแล้วแต่แฟนๆแล้วครับ แล้วแต่การใช้งานเลยว่าเป็นอย่างไร ทั้ง สอง เทคโนโลยีนี้มีดีมีด้อย ติดหนักๆ ในเมืองจัดๆ e-power ดีกว่าเยอะ แต่ถ้าวิ่งระหว่างเมืองหนักๆ วิ่งบนทางด่วนบ่อยๆ ตัว Step Wagon ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็ได้เปรียบ ช่วงล่าง Handling ยังไม่มีโอกาสได้ลองในความเป็น Step Wagon ว่านุ่มกว่าเจ้าตัว Serena นี้หรือเปล่า ไม่นานเกินรอครับ เราจะไปขับกันกับเจ้าตัว Step Wagon แล้วจะมาเปรียบกันให้ชัดในเรื่องของ Handling ในเรื่องของ Feeling ช่วงล่าง ในเรื่องของอัตราเร่งว่าเป็นอย่างไร แต่ตัวนี้คุณได้ Feeling การขับรถไฟฟ้า คุณได้ Feeling การออกตัวแบบรถไฟฟ้า คุณมี e-pedal แบบรถไฟฟ้า ก็ไม่ได้ขี้เหร่ราคาต่างกันแสนหนึ่งมีจุดอ่อน มีจุดแข็ง มีจุดเด่น มีจุดด้อยของรถแต่ละคัน แล้วแต่แฟนๆครับว่าจะเลือกใช้แบบไหน ว่าจะตัดสินใจในแบรนด์ไหน autolifethailand .tv นะครับ พาแฟนๆ มาชมให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับในการตัดสินใจท่านผู้ชมมาชมได้นะครับที่งานมหกรรมยานยนต์นะครับ พี่ๆ ที่เป็นที่ปรึกษาการขายน้องๆที่เป็นที่ปรึกษาการขายของทั้งสองแบรนด์ พร้อมที่จะให้ข้อมูลอยู่แล้ว มาได้ครับที่งานมหกรรมยานยนต์นี้นะ เดินดูเลยเดินตรงข้ามกันเจอทั้งสองคัน รถครอบครัวแบบนี้ แล้วแต่แฟนๆครับจะเลือกใครส่วนผมยังบอกไม่ได้ว่าจะเลือกใครขอลองขับเต็มๆก่อน แต่นี่คือข้อมูลเบื้องต้นครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ จะเลือกใครระหว่าง e-power ที่เป็น Nissan SERENA หรือว่า Hybrid ที่เป็น Step Wagon รถทั้งสองคันเป็นรถครอบครัวทั้งคู่ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งคู่เร้าใจไม่น้อยตัดสินใจยากใช้ได้ครับ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ ไปดูบูธอื่นกันต่อครับ คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ